The way you make me feel so good. Oh.
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน map Ro-Ghoul นั่นเอง เอาล่ะสำหรับใน map นี้เนี่ยมันมีการอัปเดตใหม่ด้วยนั่นก็คือ มันมีคาคุจาของ Tatara มานั่นเองอ่ามีสองโหมดด้วยนะคะเนี่ย แต่ว่ามันใช้ อาร์ ซี เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ซื้อด้วย Robux โหพันหกกันเลยทีเดียว เอาละตกลงไปเลย เดือนนี้ก็กินแกบเนาะ เอาละสำหรับตัวคาคุจาของ Tatara นะคะ ถ้ามองตามอนิเมะเนาะ อยู่ในอนิเมะมันจะอยู่ที่ซีซั่นสองภาคสี่ตอนสามนะคะทุกคน ใครอยากรู้ก็ไปเปิดดูได้เลย ตัวคาคุจาของ Tatara เนี่ย เขาจะปล่อยไฟได้นะคะ พ่นไฟได้เหมือนมังกรนั่นเอง เพราะฉะนั้น skill ของเขาก็จะมีแต่เปลวไฟนั่นเองนะคะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลอง skill E กันดูดีกว่านะคะทุกคน ชึบอ่าสำหรับ skill E เนี่ยมันจะเป็นการพ่นไฟออกมานะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันจะไม่ข้ามสิ่งกีดขวางนั่นเองนะคะทุกคน นี่เลย เปลวไฟของเราก็จะอยู่ในรั้วนั่นเอง มันจะไม่ข้ามเกาะรั้วไปนะคะ ข้ามตาข่ายไปนั่นเองอ่ะ โอเค ชืบนี่ไงเป็นการปล่อยเปลวไฟออกมานะคะ เอาล่ะเดี๋ยวลองตรงที่ไม่มีที่กั้นดูนะคะ จะเห็นว่าเปลวไฟของเราเนี่ยมันไปได้ไกลมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง skill R กันดูดีกว่านะคะทุกคน skill R ก็จะเป็นการทุบลงพื้นนะคะ นี่เลย มันก็จะมีวงไฟขึ้นมา แล้วถ้าศัตรูเนี่ยโดนไฟนะคะ ก็จะทำการเผาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลดเลือดศัตรูนี่เลย โอ้โห ถึงกับตายเลยนะเนี่ย เขาเลเวลน้อย <laughs> ทุบครั้งเดียวตายเลยอ่ะ เฮ้ย จึ๊บ ไปด้านหน้ากันต่อดีกว่า นี่ไง โชเอื้อ เรียบร้อย ถึงกับตายเลยนะเนี่ย ทุบแค่ครั้งเดียวอ่ะ เอาล่ะมาด้านนี้ เดี๋ยวลอง skill E กันต่อ นี่พ่นไฟใส่เลย โอเค ต่อไปจะเป็น skill C นะคะทุกคน skill C เนี่ยก็จะเป็นการปล่อยไฟนะคะ ออกมารอบตัว แล้วก็เผาศัตรูนั่นเอง ถ้าเกิดว่าศัตรูที่อยู่ในวงไฟของเราเนี่ย ก็จะโดนเผา แล้วก็ตายนั่นเองนะคะทุกคน นี่เลย เรียบร้อย เอาละจึ๊บจึ๊บด้านนี้จัวอือไฟไหม้ขนตูด <laughs> ตายไปเรียบร้อยเลย แล้วก็ทางนี้ นี่ไง ตายไปซะ ต่อไปจะเป็น skill F พุ่งไปจับศัตรูยกขึ้นวางลงนะคะ แล้วก็ทำการ stun ศัตรูด้วย โอเค แล้วศัตรูของเราเนี่ยก็จะติดไฟไปด้วยนะคะ จากนั้นก็กด skill E ใส่รัวเลย นี่ไง ตายแน่งานเนี่ยบอส เผาขนาดเนี้ยจองวัดให้ฉันด้วย เอาล่ะตอนนี้เนี่ยพี่นุ้ยไปหาคนมา พี วี พี ได้แล้วนะคะทุกคน เป็นดาบ ซี ซี จี ห้าร้อยล้านนั่นเอง โอ้โห จะบอกว่าเราจะชนะเขาได้เนี่ยก็ต่อเมื่อประชิดตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดาบนี้น่ะมันทำ damage ระยะไกลนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวทำการพ่นไฟใส่สาวน้อยกันดีกว่า ตอนนี้เราได้สาวน้อยคนเกาหลีมานะคะเนี่ย โอ้โห คือเธอเก่งมากๆเลย ฉันกำลังจะตายแล้ว เอือ โดนตบยับเลยอ่ะ เฮ้อ ไม่ได้แล้ว เอาล่ะไปใหม่กันดีกว่า ชึบ เราจะแพ้สาวน้อยไม่ได้อ่ะ โอ้โห เธอเก่งมากเลยนะคะเนี่ย ถือว่าเธอใช้ดาบ ซี ซี จี ได้เก่งมากๆเลย แล้วก็นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของพี่นุ้ยเลยนะคะเนี่ย เออ คือฉันใช้ skill ผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันยังไม่ชินน่ะ ได้แล้วได้แล้ว จับยกวาง เรียบร้อย โชะ นี่ไงมันต้องแบบนี้ การเล่นตัวนี้เนี่ยจะต้องประชิดเท่านั้นนะ มันถึงจะทำ damage ได้เยอะนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าไฟของเราเนี่ยมันก็จะ burn เขาไปตลอดนั่นเอง เอาละเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆจับได้ไหม จับไม่ได้ทุบพื้นนะคะ ให้ไฟเป็นกระจายทั่วให้หมดเลย นี่ไง โดนไฟ โดนไฟเผาไป <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยเลยเนี่ย ตายละ เอาละแม่สาวน้อย โชะทุบพื้น เธอจะต้องเลือดลด พ่นไฟ ไปใกล้ๆไปใกล้ๆหาจังหวะจับ เดี๋ยวนะ <laughs> จับไม่ได้เลย โชะนี่ เลือดยังเขียวเหมือนเดิมอ่ะ ฉันกำลังจะตายแล้วทุกคน ฮึบฮึบต้องเข้าไปใกล้ๆ โชะโชะทุบพื้นโชว์ <laughs> ทำอะไรเขาไม่ได้ทุบพื้นอย่างเดียว โอเค พยายามพ่นไฟให้ใกล้เขาที่สุดเลย จึ๊บ นี่ไง ทุบไปเลยพ่นไฟ การพ่นไฟเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเราด้วยนะคะ โอเค เออชึบ หาจังหวะก่อน เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว มันไกลเกินไปอ่ะ เธอออกห่างมากเลยตอนเนี้ย ฮึบ ฉันกำลังจะตายทุกคน ไม่ <laughs> หลบก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย โจะเฮ้ย ไม่ได้ ไม่โดน ไม่โดน จับ อื้อหือ จับไม่ได้ นี่ไง เออ หมดกัน <laughs> โดนตบยับเลยทุกคน โอ้โห เก่งมากๆเลยอ่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไร โอ้โห น่ารักมากเลยนะเนี่ย ผมสวยมากเลยอ่ะ เอาล่ะ ออกไปด้านนอกกันดีกว่าทุกคน โอเคสำหรับ step การ combo ของพี่นุ้ยนะคะ จะกด C F แล้วก็ R แล้วก็ E อีกทีนะคะทุกคน เอาละแต่ step ของเรามันยังไม่เทพพอเนาะ เพราะว่าเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนั่นเอง เฮ้ย ใครเนี่ย
โอ้พี่นุ้ยนี่นะโหสวัสดี โอ้สวัสดีครับพี่นุ้ย
คือใครเนี่ย <laughs> อ๋อ เฮ้ย มันมีการอัปเดตด้วยอ่ะ อ๋อ อัปเดต My Box นั่นเอง ว่าอยู่แล้วเชียวทำไมกระเป๋าของแต่ละคนมันเปลี่ยนไปอ่ะ อ๋อ มันเป็นการอัปเดตนั่นเองนะคะทุกคน โอเค พี่เข้าใจแล้ว เอาละวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชวนน้องๆนะคะ ไปทำการ พี วี พี กันดีกว่า น่าสนุกนะเนี่ย เอาละเกมนี้สองต่อหนึ่งมาเลย ชึบโชะวาง <laughs> โดนจับจนได้ เฮ้ย ด้านนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยไฟนะคะ ให้ทำการเผาน้องๆทีละคน นี่เลยพ่นไฟออกไป แล้วก็ถอย เห็นไหมเนี่ยว่าเปลวไฟนะคะ มันก็จะติดตัวน้องๆไปด้วย เอาละถอยมาด้านนี้ หาจังหวะใกล้เข้ามา จับยกวาง เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง <laughs> ตายไปหนึ่งแล้ว เหลือคนสุดท้าย มาด้านนี้เลย ทุบพื้น ปล่อยเปลวไฟนะคะ แล้วเปลวไฟก็จะทำการเผาพวกเขาไปเรื่อยๆ โดยที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นั่นเอง เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง ไม่ใกล้จับยกวาง ทุบพื้น ต่อย <laughs> ตายไปอีกหนึ่งแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เลือดของเราไม่เหลือแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวทำการ reset ตายก่อนดีกว่าเนาะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวสิ
ทำไมยังไม่ตายอ่ะ เขากำลังจะมาฆ่าฉันแล้ว
<laughs> โอเค เอาละพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ อ่า คลิปยาวมากแล้ว เดี๋ยวพี่นุ้ยทำการลาน้องๆไปก่อนดีกว่านะคะ การรีวิว skill ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับการ combo ของพี่นุ้ยก็กด C F R แล้วก็ E ในการไล่นั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่า skill E แล้วก็ R เนี่ยพี่นุ้ยสังเกตว่าเวลากดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะขยับไม่ได้ด้วยนะคะทุกคน โอเค เอาละบ๊ายบายนะน้องๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
อ่า Merry Christmas อีกครั้งครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ Merry Christmas นะคะทุกคน
บ๊ายบายครับผม เอฟ ซี พี่เองอ่ะ
โอ้สวัสดีนะคะทุกคน มีน้องโนวาเกมเมอร์นะคะ แล้วก็เฟิร์สไทเกอร์นะคะ แล้วก็อีกคน เอิมน่าจะเขียนว่าบาตังนะเนี่ย อ่า รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนจีนด้วยไหม โอเค แล้วก็น้องเชฟนะคะ โอเค เอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน Merry Christmas ย้อนหลังค่ะ บ๊ายบาย